นี่ ได้ตำป่าค่ะ ตำป่าบ่ใส่ข้าวปุ้นเด้อค่ะพี่น้อง สดคำใหญ่ๆ แซ่บ หัวหอย หัวหอยจุกๆเลยค่ะ อืม แซ่บคักค่ะพี่น้อง รสชาติที่ต้องการนะคะ อีกคำหนึ่ง มื้อนี้มาแบบ คลิปสั้นๆค่ะ เสียงลูกชายเพิ่นเบิ่งอันเบิ่งเกมค่ะลูกเกลเสียงน้องอีกหน่อยลูก เบิ่งเขาเจ้า เขาทำอะไรนะ stream เกมเหรอลูก เขาเขา stream เกมเหรอ อ๋อดูพี่แป้ง <laughs> เพิ่นเบิ่งพี่แป้งค่ะ ส้มตำ รสชาติที่เพ็กมากเลยค่ะ เพ็กบ่กินเผ็ดไม่เผ็ดไม่หวานนะคะ แล้วก็รสชาติจะออกนัวๆ อืมอืมอืมค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ โอ้ลูกไส้สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ ลูกกี้กินอะไรครับ
กบครับ
หมึกกรุบครับ เพิ่นกินได้อันปกติเผ็ดเพิ่นจะกินบ่ได้แต่ว่าย่อมว่าเป็นอย่างคือกินหมึกกรุบได้หมึกกรุบแห้งเผ็ดค่ะพี่น้อง สวัสดีครับบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูกบ๊ายบาย